เราเข้ามาในร้านกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศในร้านนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม ตามมาดูกันเลยครับ ตัวแพงที่สุดนะครับ จะเป็น Type S เขาเรียกว่า Premium Super Premium นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ คนมีฐานะอย่างพวกเรานะครับ จะทานอะไรไปไม่ได้หรอกนะครับ นอกจาก Type D ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Type D เนี่ย มีอะไรให้เลือกทานบ้างนะครับ เขาก็จะมีสิ่งที่ผมชอบมากๆก็คือเมนูเบอร์ที่ 11 นะครับ 12 นะครับ คารูบินั่นเองนะครับ แล้วก็ 13 ก็คือฮารามินะครับ ซึ่งเป็นเนื้อที่ มีไขมันแทรกอยู่เยอะมากนะครับ อร่อยมากเพื่อนๆ รีวิวปลาไข่หน่อยครับ ปลาไข่เป็นยังไงบ้าง
ผัดไข่
ลองกินดิ
อร่อย
อร่อยนะครับผม สั้นๆนะครับ ได้ใจความครับผม ถัดไปก็คือปลาแซลมอนนะครับผม ปลาแซลมอนย่างนะครับ เขามีให้เลือก2แบบเพื่อนๆ ก็คือย่างเกลือกับย่างซีอิ๊วครับผม อร่อยแบบไปนะครับ หมูอบซอสครับผม หมูอบซอสนะครับ อร่อยมากเพื่อนๆ เขาหมักซอสอร่อยมากครับ นั่นก็คือส่วนของ เบคอนนั่นเองนะครับผม จิ้มกับน้ำซอสนิดนึง สุดยอด สิ่งที่ผมชอบนะครับเพื่อนๆ ก็คือว่าผักร้านนี้ กรอบแล้วก็เย็นด้วย ปกติเรากินผักกาดหอมอ่ะมันก็จะไม่ถึงกับแบบเย็นใช่ไหม แต่อันเนี้ยทั้งกรอบทั้งเย็นเลยเดี๋ยวกินให้ดู พูดกับกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
ซอสของที่นี่นะเพื่อนๆจะเป็นซอสที่เรียกว่า อะไรก็ไม่รู้นะครับ มาย่างกันเถอะ โอเคครับเพื่อนๆ นี้กินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ เนื่องจากวันนี้เป็นนอกเวลาทำการของผมนะครับ ยังมีเวลาอยู่นะครับ ตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวทะเลนะครับ เป็นทะเลที่ใกล้สุขุมวิทมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยไปเที่ยวบางแสนมาใช่ไหมครับ เคยไปเที่ยวบางปูมาใช่ไหมครับ แต่ว่าทะเลที่นี่นะครับผมใกล้ยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าผมจะพาไปเดินย่อยอาหารที่ไหนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวตามไปดูกันครับ เพื่อนๆครับ เราถึงทะเลกันแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปากอ่าวไทยเลยนะครับ ที่จังหวัดสมุทรปราการครับ ถนนตรงนี้นะครับ เราสามารถขับรถมาจาก BTS นะครับ โรงเรียนนายเรือนะครับ หรือว่า BTS ในเมืองนะครับ บนถนนสุขุมวิทเนี่ยมาเพียง 15 นาทีผมก็ขับมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ ครับก็หมดไปแล้วอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับนอกเวลาทำการ Channel นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ